สวัสดีครับพวกเรา Nof Studio วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Crime Story ซึ่งเป็นเรื่องราวของหมวดเฉินหน่วยปราบปรามตัวของเขานั้นต้องมาปิดคดีที่ไม่เคยมีใครปิดได้มาก่อน คดีที่ทั้งระห่ำและอันตรายนี้จะเป็นยังไงต่อไป และหมวดเฉินจะสามารถปิดคดีได้ไหมเชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ โดยตัวหนังได้เปิดเรื่องมาที่ชายคนนี้ เขานั้นมีชื่อว่าหงเป็นหัวหน้าแก๊งอาชญากรแก๊งนี้ เขาและคนอื่นๆกำลังซ้อมแผนในการจับตัวชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าหวังอี้เฟย และในเวลาเดียวกันนั้น พระเอกของเราหมวดเฉิน ตอนนี้เขาได้เดินทางเข้ามาที่โรงพยาบาล เพื่อที่จะมาปรึกษาปัญหาสุขภาพจิต เนื่องจาก สี่สิบแปด ชั่วโมงที่ผ่านมา เขาเพิ่งจะผ่านเหตุการณ์ที่เขาต้องวิสามัญคนร้ายลงไป เนื่องจากมีแก๊งอาชญากรเข้ามาอาละวาดในกลางเมือง และเขาอยู่ตรงนั้นพอดี เขาจึงต้องยับยั้งเหตุการณ์ แต่คนร้ายนั้นก็ไม่ยอม เฉินจึงไม่มีทางเลือกนอกจากจะฆ่าพวกมันลงไปทุกคน ซึ่งปัญหานี้คุณหมอก็ได้ให้คำปรึกษาว่าเขานั้นควรจะลาพักร้อนไปพักจิตพักใจซะบ้าง แต่แล้วเฉินกลับตอบปฏิเสธ เพราะตัวของเขานั้นต้องการจะทำงานต่อ จากนั้นหนังก็ตัดภาพกลับมาในฝั่งของหง โดยแก๊งของหงนั้นประกอบไปด้วย ห้า คน หงนั้นเป็นพี่ใหญ่ อีก สอง คนเป็นคนของสำนักเหอเร่อ มีชื่อว่าเหอและโกเหยิน คนต่อมาเป็นประธานบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์ในไต้หวัน ตัวเขามีชื่อว่าซีหวนติง คนสุดท้ายนั้นมีชื่อว่าเอียนจี้เจิน ผู้อำนวยการสหกรณ์ดาวแดง ทั้ง ห้า คนได้ตกลงร่วมสาบานเป็นพี่น้องนับตั้งแต่วันนี้ และจะทำงานนี้ให้สำเร็จให้ได้ นั่นคือการจับตัวมหาเศรษฐีหวังอี้เฟย จับตัวมาและเรียกค่าไถ่และที่สำคัญตัวของหงนั้น เขานั้นเป็นผู้กองหน่วยปราบปรามของฮ่องกงที่พระเอกของเราเฉินสังกัดอยู่ด้วยนั่นเอง จากนั้นหนังก็ตัดภาพกลับมาที่ฮ่องกง ผู้กองใหญ่ของฮ่องกงได้เรียกตัวเฉินเข้ามาพบ เนื่องจากมหาเศรษฐีคนนี้หวังอี้เฟยเขาได้เข้ามาแจ้งความว่ามีคนจะเข้ามาลักพาตัวของเขา เนื่องจากเขาได้เห็นรถคันหนึ่งจอดอยู่ที่หน้าไซต์งานของเขามาหลายวันแล้ว และยังมีเหตุการณ์เมื่อ สาม ปีก่อนเขาก็เคยถูกลักพาตัวมาแล้ว ตอนนี้เขาจึงระแวงเป็นอย่างมากทำให้ผู้กองจางมอบหน้าที่นี้ให้กับเฉิน ให้เฉินไปสืบคดีที่ตอนนี้หวังอี้เฟยกำลังเป็นกังวลอยู่ว่ามันเป็นความจริงหรือเปล่า จากนั้นเฉินเขาก็ได้ออกปฏิบัติหน้าที่ทันที และหนังก็ตัดภาพมาในฝั่งของหง ตอนนี้หงเขาได้เข้ามาหาแฟนสาวของเขา เนื่องจากหงหายตัวไปหลายวัน และแฟนก็คิดถึงมากๆ ทั้งสองคนจึงได้เข้ามามีอะไรกันในลิฟต์ แต่พอเสร็จกิจเธอกลับชวนหงกลับไปที่บ้านต่อ แต่หงกลับไม่ไปเพราะบอกว่ามีงานด่วนต้องทำต่อ ซึ่งเธอก็พยายามดึงหงเอาไว้ทำให้หงได้ตบหน้าเธอไปและเดินจากเธอไปทันทีทำให้เธอได้แค้นหงเป็นอย่างมากที่มาทำกับเธอแบบนี้ พร้อมกับหนังได้ตัดภาพมาที่วันต่อมา ที่นี่คือไซต์งานก่อสร้างของเฟย เขานั้นกำลังสร้างตึกอยู่ พร้อมกับมีเฉินเข้ามาดูลาดเลาเพื่อจะมีคนเข้ามาจับตัวเขาจริงๆ ตอนแรกก็ดูเหมือนว่าไม่มีอะไร แต่พอลงมาที่ชั้นล่างกลับมีกลุ่มคนเข้ามาประท้วง และกลุ่มคนนี้ก็คือกลุ่มแรงงานนั่นเอง พวกเขาได้เข้ามาประท้วงเพราะว่าเฟยนั้นไม่ยอมจ่ายเงินพวกเขา เฉินที่เห็นสถานการณ์จึงได้เข้าไปคุยกับกลุ่มแรงงานให้ แต่เขากลับโดนสาดน้ำใส่เองซะงั้น แต่ยังไงซะเฉินก็พยายามคุยกับทุกคนแบบดีๆ และบอกทุกคนว่าให้ทำตามกฎหมายอย่าทำแบบนี้ได้ไหม ถ้ายังจะประท้วงด้วยความรุนแรงอีกแล้วก็เขานั้นจะไม่ยอมและจะจับพวกคุณทุกคน ซึ่งคนส่วนมากก็ยอมจะฟังเฉิน แต่ก็มีคนหนึ่งไม่ยอมฟัง เฉินจึงได้จับชายคนนี้ไว้คนหนึ่ง ส่วนฝั่งของคนที่จะมาลักพาตัว เฉินก็ตรวจดูจนมั่นใจแล้วว่ามันไม่มีอะไรผิดปกติ วันนี้เขาจึงเลิกงาน พร้อมกับหนังตัดภาพมาที่วันต่อมา ตอนนี้เฉินกำลังอยู่ภายในงานเลี้ยง การเลื่อนยศของเพื่อนของเขา แต่แล้วเสียงโทรศัพท์ของเขาก็ได้ดังขึ้นเฟยนั่นเองที่โทรมา เนื่องจากตอนนี้เฟยเขากำลังขับรถกลับบ้านกับภรรยา แต่กลับมีรถสี่คันตามเข้ามาแบบไม่เลิก เขาจึงโทรเข้ามาบอกเฉินว่าตอนนี้เขากำลังโดนตามล่าอยู่ เฉินก็สงสัยและถามกลับไปเป็นกลุ่มคนแรงงานที่เข้ามาประท้วงเอาค่าแรงหรือเปล่า แต่เฟยก็ยืนยันว่ามันไม่ใช่ เพราะเขาเคลียร์เรื่องนั้นไปแล้ว จากนั้นเฉินจึงได้บอกกับเฟยว่าเขากำลังจะไปหาทั้งสองคนได้วางสายกันทันใดนั้น รถสี่คันที่ตามเฟยมา พวกมันก็ได้เข้ามาประกบเฟยทันที ทุบกระจกรถของเฟย จากนั้นก็เข้ามาจับตัวเขาเอาไว้ ซึ่งแก๊งลักพาตัวแก๊งนี้ก็คือแก๊งของหงนั่นเอง ซึ่งหงเมื่อรู้ว่ามีภรรยาของเฟยอยู่ด้วย เขาจึงบอกให้จับภรรยาเฟยมาแต่อย่าทำอะไรรุนแรง เนื่องจากเธอนั้นเป็นโรคหัวใจ เดี๋ยวเธอจะตายซะก่อน พวกเราต้องการค่าไถ่จากเธอ ซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับที่เฉินเข้ามาถึงที่นี่พอดี เฉินไม่รอช้ารีบตามคนร้ายไป แต่แล้วหงกลับบอกให้สกัดรถเฉินเอาไว้ จนพวกมันได้ทำให้รถของเฉินนั้นพลิกคว่ำ เฉินได้รีบออกมาจากรถและรีบพลิกรถกลับมาเหมือนเดิม พร้อมกับโทรแจ้งความ บอกว่าเขาเห็นคนกำลังโดนลักพาตัวอยู่บนเขา เจ้าหน้าที่ได้รับเรื่องและส่งหน่วยจราจรสองคนมาที่นี่ทันที ส่วนในฝั่งของเฉินก็รีบขับรถลงเขาเพื่อตามล่าพวกมันต่อซึ่งพวกหงก็พยายามสกัดเฉินเอาไว้ จนตำรวจจราจรได้เข้ามาถึงที่นี่ พวกหงได้ทำการขับรถชนตำรวจจราจรคนหนึ่งจนเสียชีวิต ส่วนอีกคนหนึ่งก็โดนไล่ล่าและชนจนล้มอีกคัน และในตอนนั้นพวกมันกำลังจะเข้าไปซ้ำตำรวจคนที่สองให้เสียชีวิตอีกคน เฉินจึงต้องรีบเอารถของเขาไปบังเอาไว้ก่อน ส่งผลให้ตำรวจคนนี้ไม่เสียชีวิตแต่ได้รับบาดเจ็บสาหัส จากนั้นคนร้ายมันจึงรีบหนีไป ส่วนเฉินเขาก็ต้องรีบช่วยตำรวจตรงนี้ก่อน ไม่อย่างนั้นเขาต้องตายแน่ๆ เฉินได้รีบเอาตำรวจคนนี้ขึ้นมอไซค์เพราะรถของเขาไม่สามารถขับต่อไปได้แล้ว และรีบพาตำรวจคนนี้ไปส่งโรงพยาบาล และติดต่อขอกำลังเสริมให้เปิดทางให้กับเขาจนในที่สุดก็มาถึงโรงพยาบาลแล้ว เขาได้ส่งตำรวจคนนี้เข้าห้องฉุกเฉิน แต่และในตอนนั้นเฉินเขากลับหมดแรงและสลบลงไป เพราะตัวของเฉินเขาก็ได้รับบาดเจ็บไม่น้อยจากเหตุการณ์เมื่อครู่ จนในตอนนั้นเฉินเขาได้ลุกขึ้นมา ตัวของเขากำลังโดนเย็บแผลที่หัวอยู่ เขาจึงได้รีบออกไปดูอาการของตำรวจที่เขาเอามาส่งโรงพยาบาล ซึ่งตำรวจคนนั้นก็ยังไม่ฟื้นเพราะอาการสาหัสเป็นอย่างมาก ส่วนอีกคนก็เสียชีวิตไปแล้วทำให้เฉินเขาได้เสียใจเป็นอย่างมาก และในเวลาเดียวกันนั้นพวกหงที่จับตัวสองสามีภรรยามา แต่ตอนนี้ฝ่ายภรรยากลับหัวใจหยุดเต้น หงจึงได้ลองเอาไฟฟ้าช็อตตัวเธอ และปรากฏว่าหัวใจของเธอกลับมาเต้นอีกครั้ง และปล่อยเธอไปอย่างปลอดภัย ส่วนในฝั่งของหวังอี้เฟย พวกเขาก็ได้จับตัวหวังอี้เฟยขึ้นเรือและออกทะเลไป โดยมีสองคนจากสำนักเหอเร่อเหอและโกเหยียนเป็นคนคุม ส่วนคนที่เหลือก็ให้แยกย้ายกลับไปทำหน้าที่ปกติของตัวเองต่อ และในวันต่อมาเฉินจึงได้เรียกประชุมปฏิบัติการทันที รายงานสถานการณ์ตอนนี้ให้กับทุกคนได้ฟัง หวังอี้เฟยนั้นถูกจับตัวไปแล้ว โดยคนร้ายที่ขับรถมาสี่คัน จากเหตุการณ์นั้นมีตำรวจเสียชีวิตหนึ่งคนและบาดเจ็บสาหัสหนึ่งคน ส่วนภรรยาของหวังอี้เฟยอย่างคุณนายหวัง ตอนนี้อยู่ที่บ้านอย่างปลอดภัย จนเธอได้รับโทรศัพท์จากคนร้ายว่าพวกมันต้องการเรียกค่าไถ่ให้เวลา สาม วัน จำนวนเงินที่เรียกค่าไถ่ก็คือ หกสิบ ล้านดอลลาร์ จากนั้นผู้กองจางจึงได้ขึ้นมาพูดต่อ เขาได้แบ่งทีมออกเป็น สาม ทีม ทีมแรกก็คือหน่วยข่าวกรอง พวกเขาจะเข้าไปติดตั้งเครื่องดักสัญญาณสายโทรศัพท์จากบ้านของคุณนายหวัง ทีมที่ สอง คือทีมปฏิบัติการออกค้นทุกที่ที่คิดว่าเป็นแหล่งกบดานของพวกคนร้าย แต่ไม่ว่าจะค้นเท่าไหร่พวกเขานั้นก็ไม่เจอ ส่วนทีมที่ สาม ก็คือทีมตั้งด่าน ซึ่งทางตำรวจตอนนี้ทำงานกันหนักอย่างมาก พวกเขาจึงรีบกำลังเสริมทุกหน่วยกลับมาเพื่อช่วยงานนี้โดยด่วน และคนที่ถูกเรียกมาด้วยก็คือผู้กองหงนั่นเองทำให้ผู้กองจ้างได้แนะนำผู้กองหงให้กับเฉินได้รู้จัก ว่าหงนั้นเป็นคนที่มีฝีมือเป็นอย่างมาก เมื่อ สาม ปีก่อน หงนี่แหละเป็นคนทำคดีของหวังอี้เฟยที่เขาถูกจับตัวเมื่อ สาม ปีก่อน ส่วนในฝั่งของหงตัวของเขาก็ทำเนียนไม่รู้อะไร และชมพระเอกไปว่าพระเอกนั้นทำงานได้ดีมาก แต่แล้วเสียงโทรศัพท์ของเขาก็ได้ดังขึ้น เพราะในฝั่งของเรือนั้นกำลังมีปัญหาตำรวจได้มาที่นี่ หงจึงได้บอกให้น้องร่วมสาบานทั้งสองคนหาวิธีจัดการเอาเองเลย พวกเขาจึงได้ตัดสินใจพาหวังอี้เฟยโดดลงไปในน้ำ ส่วนอีกคนที่อยู่บนเรือก็ได้บอกว่าพวกเขานั้นเป็นชาวประมงของไต้หวัน ออกมาหาปลาเดี๋ยวพรุ่งนี้พวกเขาก็ได้กลับไต้หวันแล้วตำรวจฮ่องกงที่ออกมาลาดตระเวนจึงได้บอกว่าตอนนี้พวกคุณข้ามเขตมาที่ฮ่องกงแล้วนะ เพราะงั้นพรุ่งนี้เช้าก็รีบกลับไต้หวันไปซะ พวกเขาจึงได้ตอบตกลง จากนั้นตำรวจจึงได้จากไปเพราะตรวจดูแล้วไม่เจออะไร พร้อมกับพาหวังอี้เฟยกลับขึ้นเรืออีกครั้งหนึ่ง พร้อมกับโทรไปบอกคุณนายหวังว่าถ้าอยากให้สามีปลอดภัยแล้วก็พรุ่งนี้เช้า สิบโมงให้ไปที่ธนาคารซะ ไปที่ธนาคารสาขาว่านใจ เดี๋ยวพรุ่งนี้ สิบโมงพวกเขานั้นจะโทรหาแน่นอนว่าพวกเฉินก็ดักฟังสายอยู่ เขาจึงได้ออกคำสั่งให้ลูกน้องไปดักรอที่ธนาคารว่านใจทันที จากนั้นวันต่อมาก็ได้มาถึง ตอนนี้คุณนายหวังกำลังเดินทางไปที่ธนาคารว่านใจ แต่แล้วโทรศัพท์ของเธอก็ได้ดังขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งพวกมันก็ได้บอกว่าไม่ต้องไปสาขาว่านใจแล้วให้ไปสาขาระฆังทองแทน ทำให้เฉินได้รีบพาลูกน้องไปที่สาขาระฆังทองเพื่อดักรอพวกมัน จนเมื่อคุณนายหวังมาถึงสาขาระฆังทอง พวกมันได้โทรกลับมาอีกครั้งหนึ่ง และบอกให้คุณนายหวังนั้นถอนเงิน หกสิบ ล้านเป็นเช็ค ห้าสิบ ใบ และเดินทางไปอีกธนาคาร ซึ่งในฝั่งคุณนายหวังเธอนั้นยอมทำตามแต่โดยดี เธอนั้นห่วงความปลอดภัยของสามีเป็นอย่างมาก เธออยากให้สามีนั้นรอด ไม่ว่าเธอนั้นจะเสียเงินมากแค่ไหนก็ตาม ส่วนในฝั่งของผู้กองจ้าง เขากำลังสั่งให้ลูกน้องของเขาแกะรอยสายเร็วว่าโทรมาจากไหน ซึ่งอีกหน่วยหนึ่งก็รีบตรวจสอบให้ และเมื่อพวกเขาตรวจสอบเสร็จแล้วจึงรีบโทรกลับมาบอกคนที่รับสายก็คือหง หน่วยนั้นได้แจ้งว่าสายโทรมาจากไต้หวันให้รายงานผู้กองจางด้วย ซึ่งหงก็บอกตกลง แต่พอวางสายไปแล้วเขากลับไม่บอกเรื่องนี้กับใครเลย ซึ่งหงเขากำลังพยายามสังเกตการทุกอย่างและกำลังช่วยพวกของเขาอยู่ภายใน และในเวลาเดียวกันนั้นคุณนายหวังตอนนี้เธอเดินทางมาถึงอีกธนาคารหนึ่งแล้ว และคนร้ายก็โทรเข้ามาหาเธออีกครั้งหนึ่ง บอกให้เธอโอนเงินไปสี่บัญชี และคุณนายหวังก็เริ่มโอนตามที่คนร้ายนั้นบอกทำให้ทางตำรวจรีบตรวจสอบทันทีว่าธนาคารปลายทางนั้นคือธนาคารที่ไหน และปรากฏว่ามันเป็นธนาคารไทเป ซึ่งตั้งอยู่ภายในไต้หวัน ผู้กองจางไม่รอช้ารีบติดต่อผู้กองไต้หวันทันที ว่ามีเหตุการณ์ลักพาตัวกันภายในฮ่องกง และมีการโอนเงินไปที่ไต้หวันขอระงับบัญชีทั้งสี่บัญชีนี้ แต่ทว่าผู้กองของไต้หวันกลับบอกว่าเราไม่สามารถอายัดบัญชีพวกนี้ได้ เนื่องจากคดีมันเกิดในฮ่องกงมันไม่ได้เกิดในไต้หวันกฎหมายนั้นไม่ได้ใช้อันเดียวกันทำให้ผู้กองจางเปลี่ยนเป็นขอว่าขอชื่อเจ้าของบัญชีทั้งสี่บัญชีนี้แทนแล้วกัน ซึ่งผู้กองของไต้หวันก็ยอมจะตรวจสอบให้แต่ต้องใช้เวลาสักหน่อยหนึ่งส่งผลให้ผู้กองจางรีบติดต่อเฉินไปทันทีบอกให้เฉินระงับการโอนเงินของคุณนายหวังอยู่นี้ถ้าหากเธอโอนเงินให้กับพวกมันหกสิบล้านตอนนี้แล้วก็การติดตามนั้นจะขาดตอนและเราจะไม่สามารถแกะรอยพวกมันได้อีกทำให้เฉินรีบเข้าไปภายในธนาคารและบอกกับคุณนายหวังว่าให้คุณนายหวังหยุดโอนเงินไปก่อนเพราะตอนนี้เธอโอนเงินให้พวกมันถึงสามสิบล้านแล้วแต่คุณนายหวังก็ไม่ยอมฟังเธอนั้นจะโอนเงินต่อเพราะเธอนั้นห่วงความปลอดภัยของสามีของเธอมากทำให้เฉินยอมจะบอกข้อมูลว่าไอ้แก๊งนี้มันปฏิบัติการมาแล้วถึงสิบห้าครั้งการลักพาตัวของพวกมันจะเรียกค่าไถ่และเมื่อพวกมันได้เงินไปแล้วพวกมันก็จะทำการฆ่าตัวประกันตำรวจนั้นยังไม่สามารถจับพวกมันได้สักทีและเขาก็ไม่อยากให้สามีของคุณนายหวังเป็นรายที่สิบหกนั่นทำให้คุณนายหวังยอมเชื่อเฉินและหยุดการโอนเงินไว้ตรงนี้ก่อนทำให้ตอนนี้พวกหงหงได้เงินไปเพียงสามสิบล้านเท่านั้นพร้อมกับหนังได้ตัดภาพมาที่ฝั่งของผู้กองจางตอนนี้เขาได้รับรายงานมาแล้วชื่อเจ้าของบัญชีที่รับเงินภายในไต้หวันหนึ่งในนั้นเป็นคนที่มีชื่อว่าชี่เหมินติงประธานบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์ภายในไต้หวันทำให้ผู้กองจางจะส่งคนไปสืบเรื่องของชี่เหมินติงแต่ว่าจะส่งใครไปดีนี่สิทำให้ตอนนั้นหงเขาได้อาสาขึ้นมาทันทีและผู้กองจางจึงได้ตกลงและจะส่งผู้ช่วยไปให้ก็คือเฉินส่งผลให้หงและเฉินทั้งสองคนได้บินไปที่ไต้หวันทันทีซึ่งระหว่างที่อยู่บนเครื่องเฉินก็ได้เอารูปของชี่เหมินติงให้กับหงได้ดูและถามหงว่ารู้จักชายคนนี้ไหมซึ่งหงก็ตอบปฏิเสธอีกทั้งยังบอกกับเฉินอีกด้วยว่าอย่าเครียดไปเลยนะพอเราไปถึงไต้หวันแล้วเราลองไปหาเที่ยวกันสักวันสองวันดีกว่าเฉินจึงได้ถามกลับนี่คุณไม่เคยจริงจังกับงานเลยหรือไงหงก็ได้บอกจะจริงจังไปทำไมงานนี้ไม่ได้ตอบแทนอะไรเรามากขนาดนั้นซะหน่อยจากนั้นพวกเขาก็ได้มาถึงไต้หวันเรียบร้อยแล้วผู้กองของไต้หวันได้เข้ามารับทั้งสองคนและบอกกับทั้งสองคนว่าเนื่องจากตอนนี้ไต้หวันและฮ่องกงไม่มีความสัมพันธ์ทางการทูตและไม่มีกฎหมายการส่งผู้ร้ายข้ามแดนทำให้ชีเหมินติงต้องอยู่ในการดูแลของฝั่งของไต้หวันเท่ากับว่าเฉินและหงไม่มีสิทธิ์ทำอะไรภายในประเทศนี้ทั้งนั้นทั้งสองคนจะเข้ามาได้ภายในฐานะของนักท่องเที่ยวจนในตอนนั้นลูกน้องของผู้กองได้ติดต่อรายงานเขาว่าพบชีเหมินติงอยู่ที่ถนนชีเขาจึงจะรีบไปจับชีเหมินติงแต่ต้องไปส่งทั้งสองคนที่โรงแรมก่อนเมื่อมาถึงโรงแรมผู้กองก็ได้กำชับทั้งสองคนว่าอย่าไปไหนเด็ดขาดพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเขาจะติดต่อทั้งสองคนมาเองจากนั้นผู้กองจึงรีบออกไปเพื่อจะไปจับชีเหมินติงผู้ต้องสงสัยในการรับเงินคดีลักพาตัวภายในฮ่องกงและแน่นอนว่าเฉินเขานั้นไม่ยอมเขาได้เรียกแท็กซี่เพราะเมื่อกี้ที่ผู้กองคุยกับลูกน้องเขานั้นก็ได้ยินว่าชีเหมินติงอยู่ที่ถนนชี เขาได้รีบเรียกแท็กซี่ไปที่ถนนชีทันทีต่อให้หงพยายามห้ามแต่เขานั้นก็ไม่ฟังพร้อมกับหนังได้ตัดภาพมาที่ถนนชีในตอนนี้ชีเหมือนติงเขาได้อยู่ที่นี่จริงๆที่บริษัทของเขาและตัวเขาพร้อมกับลูกน้องก็กำลังนับเงินสามสิบล้านที่เพิ่งได้มาอยู่ทันใดนั้นตำรวจไต้หวันได้เข้ามาบุกที่นี่เขาได้ให้ลูกน้องยิงสกัดเอาไว้ส่วนเขาก็พยายามหอบเงินได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้พร้อมกับหนีออกไปทางดาดฟ้าของตึกและยิงตำรวจไปหลายคนในเวลาเดียวกันเฉินก็ได้มาถึงที่นี่พอดีเขาได้วิ่งตามชีเหมือนติงไปแต่ก็โดนชีเหมือนติงและลูกน้องโยนระเบิดใส่โชคดีที่เฉินนั้นเขาสามารถหลบได้และได้ออกไล่ล่าชีเหมือนติงต่อจนได้เข้ามาที่คลับแห่งนี้ซึ่งชีเหมือนติงจึงได้ส่งลูกน้องเข้ามาจัดการกับเฉินแต่ก็โดนเฉินจัดการไปทีละคนทีละคนจนสุดท้ายเหลือเพียงแค่ชีเหมือนติงเท่านั้นตอนนี้เขากำลังโดนเฉินไล่ล่าและกำลังจะโดนจับตัวได้แล้วทั้งสองคนไล่ล่ากันอยู่ที่ชั้นสองแต่แล้วในตอนนั้นที่เฉินกำลังจะจับตัวชีเหมือนติงได้หงเขาก็ได้เข้ามาและทำการขัดขวางเฉินเอาไว้จนทำให้เฉินนั้นเกือบจะตกลงมาที่ชั้นหนึ่งส่วนชีเหมือนติงที่หนีมาได้เขาก็ได้เข้ามาเจอกับหงซึ่งชีเหมือนติงก็ด่าหงยกใหญ่ว่าทำไมไม่บอกเขาก่อนว่าจะมีเรื่องแบบนี้แต่หงก็พยายามบอกให้หยุดพูดตอนนี้หนีไปก่อนเถิดแต่ไม่ว่าจะมองซ้ายมองขวาตอนนี้ชีเหมือนติงก็ไม่น่าจะรอดแล้วเพราะตำรวจล้อมที่นี่เอาไว้หมดแล้วนั่นทำให้หงได้ตัดสินใจผลักชีเหมือนติงตกลงมาที่ชั้นหนึ่งและเขาก็ได้เสียชีวิตลงไปในที่สุดพอเฉินเข้ามาเจอหงก็ได้ทำการแก้ตัวไปว่าพวกเขาต่อสู้กันจนชีเหมือนติงพลัดตกลงไปที่ชั้นหนึ่งเองโดยที่หงนั้นไม่รู้เลยว่าเมื่อกี้ที่หงคุยกับชีเหมือนติงเฉินนั้นเขาได้ดูอยู่ตลอดแต่ตอนนี้เขานั้นยังไม่มีหลักฐานและยังไม่มั่นใจสักเท่าไหร่ว่าหงนั้นเป็นหนึ่งในคนร้ายลักพาตัวหรือเปล่าแต่ตอนนี้หงและเฉินพวกเขาทั้งสองคนโดนตำรวจไต้หวันจับได้ซะแล้วพวกเขานั้นโดนสอบสวนอย่างหนักเพราะมาฆ่าชีเหมือนติงภายในไต้หวันและกำลังจะโดนดำเนินคดีแต่ก็ได้ผู้กองจางโทรเข้ามาหาผู้กองของไต้หวันบอกให้ปล่อยตัวทั้งสองคนเถอะทำให้ทั้งสองคนถูกปล่อยตัวกลับมาที่ฮ่องกงได้สำเร็จโดยที่เฉินนั้นกำลังสงสัยในตัวของหงเป็นอย่างมากและเขาก็กำลังพยายามหาหลักฐานอยู่ว่าหงนั้นเป็นหนึ่งในคนร้ายซึ่งวันต่อมาหลังจากที่กลับมาถึงฮ่องกงเฉินก็พยายามสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับคดีที่หงนั้นเคยทำรวมถึงเดินทางไปที่สหกรณ์ดาวแดงเพื่อค้นประวัติข้อมูลทั้งหมดของหงอีกด้วยและแน่นอนว่าผู้อำนวยการสหกรณ์ดาวแดงก็คือเจิ้นหนึ่งในน้องร่วมสาบานของหงก็อยู่ที่นี่เขาจึงรีบลบประวัติของหงทุกอย่างที่อยู่ภายในสหกรณ์ดาวแดงพร้อมกับเข้ามาแก้ตัวกับเฉินว่าตอนนี้คอมพิวเตอร์ของพวกเขานั้นมีปัญหามันนั้นลบข้อมูลของมันเองซึ่งเฉินก็พยายามจำข้อมูลทุกอย่างก่อนที่ข้อมูลนั้นมันจะถูกลบและเขาก็ได้ข้อมูลมาทั้งหมดสองอย่างเท่านั้นอย่างแรกก็คือนักเลงที่มีฉายาว่าหัวแดงอีกอย่างหนึ่งคือรหัสสามหกเก้าเฉินรีบติดต่อไปหาสายข่าวของเขาให้หามาว่านักเลงที่มีฉายาว่าหัวแดงเป็นใครกันแน่ส่วนรหัสสามหกเก้ามันคืออะไรและสายข่าวก็บอกเดี๋ยวเขานั้นจะสืบให้พร้อมกับหนังได้ตัดภาพมาในฝั่งของสี่พี่น้องร่วมสาบานที่ยังเหลืออยู่พวกเขาได้คุยกันว่าน่าจะกำจัดเฉินไปให้จบๆเพราะเจ้าหมอนี่มันมายุ่งเรื่องของพวกเรามากเกินไปแล้วแถมเงินสามสิบล้านที่ได้มาก่อนหน้านี้มันก็สูญไปหมดแล้วเพราะตำรวจไต้หวันนั้นยึดได้หมดแต่หงก็บอกเรายังมีตัวประกันอยู่พวกเรายังสามารถจัดการและเอาเงินที่เหลือมาได้คุณนายหวังเคยโอนเงินแล้วหนึ่งครั้งเธอนั้นต้องยอมโอนอีกครั้งหนึ่งแน่นอนจากนั้นทั้งสี่คนจึงเลือกที่จะเดินหน้าต่อไปเพื่อเรียกค่าไถ่หวังอี้เฟยต่อไป ในเวลาเดียวกันฝั่งของตำรวจก็คืบหน้าเช่นเดียวกัน ผู้กองจางได้รับรายงานมาว่า หลังจากที่ตำรวจไต้หวันตรวจค้นบริษัทของซี่เหมินติง พวกเขาได้เจอภาพเรือภาพหนึ่งเป็นเรือร้าง นี่อาจจะเป็นแหล่งกบดานของคนร้ายก็ได้ ไม่แน่ว่าหวังอี้เฟยอาจจะถูกจับตัวเอาไว้ที่นี่ จากนั้นหนังก็ตัดภาพมาในฝั่งของคนร้าย ตอนนี้หวังอี้เฟยนั้นยังมีชีวิตอยู่ พวกมันได้บังคับให้หวังอี้เฟยอัดเสียงไปและบอกให้ภรรยาของเขานั้นโอนเงินให้กับพวกมันที่เหลือมาซะ เมื่อได้เสียงมาแล้วพวกมันจึงได้ส่งไปให้กับหงทันที พร้อมกับหนังได้ตัดภาพมาในฝั่งของเฉิน ตอนนี้เฉินยังไม่หยุดตามสืบข้อมูลของหง เพราะตัวเขานั้นกำลังสงสัยหงเป็นอย่างมาก และได้เข้ามาหาแฟนของหงที่มีชื่อว่าเจเจีย พร้อมก็ขอให้เธอเล่าให้ฟังหน่อยว่าหงนั้นเป็นคนยังไง ซึ่งตอนนี้เจเจียเธอก็กำลังแค้นหงเป็นอย่างมากที่ตอนต้นเรื่องหงนั้นตบหน้าเธอเอาไว้ เธอจึงบอกว่าถามมาได้หมดเลย เธอนั้นจะแฉเรื่องชั่วๆของหงให้หมดเอง แต่แล้วเพื่อนของเจเจียกลับโทรบอกหงว่าตอนนี้มีตำรวจคนหนึ่งเข้ามาพบกับเจเจียนะ หงจึงได้รีบบอกให้เพื่อนของเจเจียคนนี้ไปพาเธอออกมาจากเฉินให้หน่อยเดี๋ยวเขานั้นจะให้เงิน ซึ่งเพื่อนก็ทำตามที่หงนั้นบอก และหงจึงรีบมาที่ทำงานของเจเจียทันที ให้ลูกน้องของเขาเข้าไปหาเรื่องเฉินเพื่อถ่วงเวลาเอาไว้ให้ ส่วนตัวของเขานั้นก็เข้าไปง้อแฟนของเขา ขอร้องให้คืนดีกัน และขอให้อย่าแฉเขาเลยได้ไหม ตอนนี้เขาซื้อบ้านไว้ให้หลังหนึ่งแล้ว ซึ่งเจเจียที่ฟังคำหวานจากหง เธอก็ได้ยอมตกลง และจะไม่แฉหงอีกต่อไปทำให้ตอนนี้เธอไม่ยอมบอกข้อมูลของหงเลยกับเฉิน ส่วนเฉินที่กำลังโดนลูกน้องของหงหาเรื่องอยู่นั้น หงก็ได้เข้ามาทำท่าทีว่ากำลังเข้ามาช่วยเฉินจากการโดนหาเรื่องทำให้เฉินนี่ยังเซ็งโดนเฉินขัดขวางอีกครั้งหนึ่ง และทำให้เฉินยิ่งสงสัยหงเข้าไปอีก และเฉินจึงเลือกเดินออกมาจากที่นี่ก่อนแล้วกัน ในตอนนั้นสายข่าวก่อนหน้านี้ได้เข้ามารายงานกับเฉินว่า นักเลงที่มีชื่อว่าหัวแดงมันคือชายคนนี้ ตอนนี้สายข่าวได้บอกว่ามันกำลังจะหนีออกไปนอกประเทศ เฉินไม่รอช้ารีบพากำลังตำรวจไปดักรอที่สนามบิน และจับตัวหัวแดงมาได้สำเร็จ แต่แล้วหัวแดงกลับไม่ยอมให้ความร่วมมือและขัดขืนจนถึงที่สุด แถมมันยังได้ท้าต่อยกับเฉินอีกด้วย เฉินจึงได้บอกว่าตกลงต่อยกันเลยดีกว่า เฉินได้บอกให้ลูกน้องปล่อยตัวหัวแดงซะ และหัวแดงก็ได้เข้ามาต่อยกับเฉิน ทั้งสองได้ซัดกันกลางโรงพัก แต่แล้วก็เป็นเฉินที่ซัดหัวแดงอยู่ฝ่ายเดียว จนสุดท้ายหัวแดงก็ยอมแพ้และยอมบอกข้อมูลทุกอย่าง แต่ก่อนที่หัวแดงจะบอกข้อมูลสำคัญ หงก็ได้เข้ามาขัดขวางอีกครั้งหนึ่ง โดยบอกกับเฉินว่าเจ้าหัวแดงมันเป็นสายข่าวของเขาเอง แต่แล้วในตอนนั้นหงกลับใช้ขวดฟาดเข้าไปที่หัวของเจ้าหัวแดง พร้อมกับหันไปบอกกับเฉินว่าตอนนี้เจ้าหัวแดงน่ะมันเป็นคนของเขาเดี๋ยวเขานั้นจะจัดการเอง และเดี๋ยวเขาจะพามันไปส่งโรงพยาบาล ซึ่งเฉินเขาก็ไม่ยอมเขาได้ตะโกนขึ้นมาว่าไม่ ถ้าหากไม่มีคำสั่งจากเขาเจ้าหัวแดงจะไม่ได้ออกไปไหนทั้งนั้น และในตอนนี้เฉินและหงทั้งสองคนตั้งตัวเป็นศัตรูกันแล้ว แต่ก่อนที่ทั้งสองคนนั้นจะมีเรื่อง ผู้กองจางก็รีบเข้ามาห้ามทั้งสองคน และบอกกับทั้งสองคนว่า ตอนนี้เราอาจจะพบแหล่งกบดานของคนร้ายแล้ว มันเป็นเรือร้างแห่งหนึ่งภายในฮ่องกงนี่แหละ พร้อมกับสั่งให้หงและเฉินไปตรวจค้นเรือลำนั้นทันที จากนั้นทั้งสองคนจึงลงไปตรวจค้นเรือลำนี้ ทางตำรวจก็ได้นำกองกำลังเข้ามาตรวจค้นอย่างเข้มงวด ส่วนเฉินเขาก็แยกตัวไปตรวจค้นอีกที่หนึ่ง เขาได้เห็นกองของข้าวถุงและใบเสร็จเซเว่นมากมาย ตัวของเฉินได้เก็บใบเสร็จพวกนี้เอาไว้ ส่วนในฝั่งของหงที่ไม่เห็นเฉินอยู่บนเรือ เขาก็ได้ถามลูกน้องว่าเฉินนั้นไปทางไหน และลูกน้องก็ได้บอก จากนั้นหงจึงได้ตามเข้าไปเพื่อหวังจะไปกำจัดเฉิน ซึ่งในฝั่งของเฉินที่เห็นว่าหงได้เดินตามเขาเข้ามา จึงได้ลองใช้เหล็กขูดเข้าไปที่เสาโดยบอกว่าหงนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับคนที่ลักพาตัวหวังอี้เฟย จากนั้นเฉินจึงได้เข้าไปซ่อนตัว จนหงได้เข้ามาเจอข้อความที่เขาเขียนเอาไว้ก่อนหน้านี้ ซึ่งหงก็คิดว่าลูกน้องของเขานั้นเขียนเอาไว้ เขาจึงพยายามที่จะลบมัน ยิ่งทำให้เฉินแน่ใจว่าหงมีส่วนเกี่ยวข้องกับการลักพาตัวหวังอี้เฟยแน่ๆ เฉินได้ลงมาและกำลังจะจับหง พร้อมกับถามหงว่าทำแบบนี้ทำไม ซึ่งหงก็บอกเหตุผลทำแบบนี้ก็เป็นเพราะว่าเงินเดือนของข้าราชการน่ะมันไม่พอกินหรอก ทำงานเสี่ยงอันตรายมาตั้งนาน แต่ผลตอบแทนกลับน้อยนิด แต่เอาแบบนี้ละกัน ถ้าหากเฉินไม่ยอมพูดอะไรแล้วก็ เขาจะเอาเงินเรียกค่าไถ่ครึ่งหนึ่งมาให้กับเฉินเลย โดยแลกกับการที่เฉินนั้นจะไม่จับตัวเขา แต่เฉินเขาก็ไม่ยอม เขาได้เอากุญแจมือมาเพื่อจะมาจับตัวหง ซึ่งหงเขาก็ได้ขัดขืนโดยการถีบตัวเฉินออกไป มันทำให้เฉินนั้นตกลงไปในท่อ แถมยังเอาแท่งเหล็กเข้ามาเพื่อจะทุบเฉินอีกครั้ง ยิ่งทำให้เฉินตกลงไปลึกกว่าเดิม ตอนนี้เฉินตกลงมาที่ใต้ท้องเรือเรียบร้อยแล้ว จนตัวของเฉินนั้นเขาได้สลบไป ส่วนในฝั่งของหงก็นึกว่าเฉินนั้นตายแล้ว เขาได้หยิบปืนของเฉินมายิงขาตัวเอง พร้อมกับออกมาบอกกับคนอื่นว่า ตอนนี้เฉินนั้นน่าสงสัยมากๆเลย ไม่แน่ว่าเฉินอาจจะเป็นหนึ่งในคนร้ายก็ได้ เฉินนั้นยิงขาของเขา และตอนนี้เขาขอตัวไปโรงพยาบาลก่อนแล้วกันจากนั้นหงจึงรีบหนีออกมาจากเรือทันที ส่วนในฝั่งของผู้กองจางก็ไม่ได้สงสัยอะไรหงเลย และปล่อยให้หงไปที่โรงพยาบาล ทั้งยังสั่งกองกำลังของเขารีบหาตัวเฉินมาโดยเร็ว และตอนนี้เฉินเขาก็ได้ฟื้นขึ้นมาแล้ว เฉินได้หาทางออกจากเรือลำนี้ และเขาก็ได้เจอทางออก โดยการมุดออกมาใต้ท้องเรือ และเขาก็ขึ้นมาบนน้ำได้สำเร็จ ทีมช่วยเหลือได้รีบช่วยเฉินขึ้นมาจากน้ำ และเฉินจึงได้อธิบายเรื่องราวทุกอย่างให้ฟังว่าหงนั่นแหละเป็นคนร้ายเป็นเวลาเดียวกันกับที่ลูกน้องของผู้กองจางได้โทรเข้ามารายงานว่า ตอนนี้หงได้เข้าไปหาคุณนายหวัง และพาคุณนายหวังไปที่ธนาคารแล้ว พวกเขาไม่รอช้ารีบไปที่ธนาคารเพื่อไปหยุดการโอนเงินทันที พร้อมกับหนังได้ตัดภาพมาในฝั่งของหง ตอนนี้เขากำลังอยู่กับคุณนายหวัง และกำลังโกหกคุณนายหวังว่าให้โอนเงินไปให้กับคนร้ายเถิด ตอนนี้มันส่งคลิปเสียงมาให้กับตำรวจแล้ว เป็นคลิปเสียงที่หวังอี้เฟยอัดเสียงเอามาให้ก่อนหน้านี้ ว่าให้เธอนั้นโอนเงินให้กับพวกมันเถอะ พร้อมกับพูดกล่อมหูคุณนายหวังว่าถ้าหากไม่โอนเงินให้กับพวกมัน เดี๋ยวหวังอี้เฟยนั้นจะเป็นอันตราย ทำให้คุณนายหวังรีบโอนเงิน สามสิบ ล้านให้กับพวกมันทันที เมื่อได้เงินตามต้องการ หงเขาจึงรีบหนีออกไปจากธนาคาร พร้อมกับเฉินได้รับรายงานมาว่า ตอนนี้เงินถูกโอนไปเรียบร้อยแล้ว พวกเราไม่สามารถติดตามคนร้ายได้อีกต่อไป ในตอนที่ไม่มีเบาะแสอะไรติดตามคนร้ายได้อีก แต่เฉินเขาก็ยังไม่ยอมแพ้ก่อนหน้านี้ที่เขาเก็บใบเสร็จมาจากเรือ เขาได้ลองเอาใบเสร็จออกมาดู และพบว่าใบเสร็จพวกนี้ออกมาจากเซเว่นสาขาเดียวกันทั้งนั้น นี่อาจจะหมายความว่าแหล่งกบดานของพวกมันอยู่ใกล้เซเว่นนี้ก็ได้ เฉินไม่รอช้าเขารีบมาที่เซเว่นนี้และพยายามดักรอพวกมัน จนเฉินได้เจอเลขข้างตึกที่เขียนว่า สามหกเก้า เขาจึงมั่นใจได้ว่านี่คือแหล่งกบดานของพวกมันแน่นอน เฉินได้รีบติดต่อหากำลังเสริม แต่แล้วลูกน้องของหงกลับรู้ตัวทันซะก่อน มันได้เข้ามาเพื่อจะจัดการเฉิน โชคดีที่เฉินเขานั้นหลบได้ เฉินได้เข้าต่อสู้กับพวกมัน จัดการพวกมันลงไปทีละคน ชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนี้ พวกเขาก็แตกตื่นและพยายามวิ่งหนี พวกมันได้ยิงปืนใส่เฉินและเฉินก็ได้ยิงสวน จนกระสุนนั้นไปโดนถังแก๊สที่อยู่ตรงนั้น และเกิดการระเบิดขนาดใหญ่ ไฟนั้นเริ่มไหม้ลามไปทั้งตึก ซึ่งในฝั่งของหงตัวเขาก็อยู่ที่นี่ด้วย เขานั้นพยายามกำจัดเฉิน แต่เขากลับสู้เฉินไม่ได้เลยแม้แต่น้อย จึงเลือกที่จะวิ่งหนีแทนโดยพร้อมกับลูกน้องทั้งสองคน แต่ทว่าเฉินก็วิ่งตามมาทัน เฉินได้ฆ่าลูกน้องของหงลงไปทีละคน นั้นรวมถึงน้องร่วมสาบานอีกหนึ่งคนของหง หัวหน้าสหกรณ์ดาวแดงก็ถูกจัดการลงไปที่นี่ด้วย จนเหลือแค่หงคนเดียวเท่านั้น ซึ่งหงก็ได้ท้าทายเฉินว่าให้ฆ่าเขาสิถ้าแน่จริง เฉินไม่รอช้ากระทืบหงเข้าไปหลายชุด ให้หงนั้นยอมบอกมาว่าหวังอี้เฟยถูกจับตัวเอาไว้ที่ไหน แต่ไม่ว่าจะอ่านหงมากแค่ไหนก็ตาม หงนั้นก็ไม่ยอมบอกเลย และตึกนี้ที่โดนไฟไหม้มันก็ใกล้จะถล่มเต็มที่ เฉินจึงรีบลากตัวหงออกไปจากที่นี่ แต่ละเขากลับได้ยินเสียงเด็กคนหนึ่งที่ติดอยู่ภายในอาคาร จึงใส่กุญแจมือหงเอาไว้กับท่อน้ำซะก่อน และเฉินจึงรีบเข้าไปช่วยเด็กคนนี้ แต่หงเขาก็ใช้แรงของเขา กระชากท่อน้ำจนหลุดและเขาก็เริ่มวิ่งหนี ซึ่งเฉินที่ช่วยเด็กออกมาได้ก็พบว่าหงนั้นหนีไปแล้ว จึงรีบพาเด็กหนีออกไปด้วย ซึ่งเฉินได้ลงมาที่ชั้นล่างได้สำเร็จ แต่แล้วในตอนนั้นตัวของหงกลับหล่นลงมาที่ชั้นนี้ เพราะว่าพื้นนั้นมันเปราะ แถมยังโดนปูนขนาดใหญ่ทับขาเอาไว้อีกด้วย ตอนนี้หงเขาไม่สามารถขยับไปไหนได้อีกแล้ว และหงก็ได้เห็นว่ามีเด็กคนหนึ่งอยู่ที่นี่ด้วย ไหนๆเขาก็จะไม่รอดวาระสุดท้ายของเขาเขาอยากจะทำเรื่องดีๆบ้าง เขาได้บอกให้เฉินนั้นรีบออกไป และเขาจะบอกพิกัดว่าตอนนี้หวังอี้เฟยถูกจับตัวเอาไว้ที่ไหน ตอนนี้หวังอี้เฟยถูกจับตัวเอาไว้บนเรือ พร้อมกับบอกพิกัดกับเฉินไป และบอกให้เฉินรีบพาเด็กออกไป เพราะตอนนี้ตึกนั้นมันกำลังจะถล่ม ไม่อย่างนั้นเด็กคนนั้นนั้นจะไม่รอดทำให้เฉินตัดสินใจทิ้งหงและพาเด็กคนนี้หนีออกมา จากนั้นอาคารนี้ก็ได้ระเบิด หงได้เสียชีวิตลงไปในเหตุการณ์นี้ จากนั้นเฉินจึงรีบติดต่อตำรวจทางเรือให้ไปที่พิกัดตามที่เขานั้นได้มา จนทางตำรวจเจอเรือที่เป็นเป้าหมายแล้ว เหลือพี่น้องร่วมสาบานของหงอีกสองคนที่อยู่บนเรือ พวกเขารู้แล้วว่าถูกตำรวจจับได้แน่นอน และต้องการจะทำลายหลักฐานอย่างหวังอี้เฟย จึงเลือกโยนหวังอี้เฟยลงไปในน้ำแต่สุดท้ายทางตำรวจก็ช่วยหวังอี้เฟยได้ทัน และจับตัวทั้งสองคนได้สำเร็จ จากนั้นกลางคืนก็ได้มาถึง เฉินได้พาคุณนายหวังเข้ามารับตัวหวังอี้เฟยอย่างปลอดภัย สองสามีภรรยาได้คุยกันว่าพวกเขานั้นจะหนีไปต่างประเทศไปประเทศที่ปลอดภัย และเป้าหมายของพวกเขาก็คือประเทศไทยนั่นเอง ในที่สุดคดีลักพาตัวหลายปีที่ไม่มีใครปิดได้ เฉินเขาก็สามารถปิดคดีได้ในที่สุด จากนั้นหนังเรื่องนี้ก็จบลงครับ ในฝั่งของคะแนน ไอ เอ็ม ดี บี ให้คะแนนเรื่องนี้ไปที่ หกจุดเจ็ด คะแนน ส่วนในฝั่งของ Rotten Tomato ได้คะแนนไปที่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ครับ สุดท้ายหากทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากๆเลย สวัสดีครับ